ดีค่ะพลอยนะคะ เรืออากาศโทหญิงเพียงพลอยสมิสุตานนท์พลอยจบวิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชรับราชการในตำแหน่งนายทหารพยาบาลประจำหอผู้ป่วยหนักมา 4 ปี ปัญหาสุขภาพที่พลอยพบนี่คือพลอยเป็นภูมิแพ้เป็นมาทั้งชีวิตค่ะไม่หาย เพราะอะไรคะ เพราะด้วยหน้าที่การงานของเรา เราอยู่กับคนป่วย เราอยู่กับเชื้อโรค เราอยู่กับเครื่องช่วยหายใจ คุณหมอว่าภูมิแพ้มีวิธีเดียวที่จะหาย คือคุณต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่คุณแพ้ เป็นไปไม่ได้ค่ะ ในเมื่อพลอยยังทำงานเป็นพยาบาลอยู่ 20 กว่าปีที่ผ่านมานี่ทุกข์ทรมานมากกับภูมิแพ้นะคะ หลังจากนั้นคือร่างกายพลอยไม่ไหว อายุมากขึ้นพลอยก็เลยตัดสินใจลาออกจากพยาบาล แล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัว ภูมิแพ้ก็ยังไม่หายค่ะ ยังเป็นมาตลอดเลยช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง พักผ่อนน้อยพลอยจะทรมานมาก ไอทีนี่ไอประมาณ100 วัน ต้องเรียกว่าไอ100 วันมันถึงจะหาย
สวัสดีค่ะ สุทัศนีศรีจักรนะคะ ตอนนี้อายุ 57 ปีค่ะ แล้วก็อาชีพรับราชการ เป็นคนที่เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เกิดเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะ รักษาให้หายได้ไปหาหมอไหนหมอไหนก็ไม่สามารถที่จะดีขึ้นนะคะ ทานยาหมอโรงพยาบาลเนี่ยกี่ครั้งกี่หนมันก็ไม่ได้ เพราะว่าอาการที่เป็นคือแพ้ทั้งแพ้อากาศ แพ้อาหาร แพ้กลิ่น แพ้ฝุ่นควัน ทุกชนิด แล้วที่มันทรมานที่สุดคือเวลาที่เราแพ้เนี่ย เราหายใจไม่ออก แล้วก็เป็นปื้นตามเนื้ออ่อน ตามตัว มันขึ้นที่หน้าที่ตาด้วย ซึ่งมันทรมานมากนะคะ เวลาเป็น พอเราไปหาหมอหมอก็ให้แค่ยาแก้แพ้มาทาน
ก็คือหมอก็จะให้แค่ยาแก้แพ้มา ทีนี้อาการที่เป็นน่ะ ก็คือเวลาที่อากาศเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ก็จะรู้สึกว่าเต็มมีน้ำมูกคัดจมูกหายใจไม่ออก เวลานอนเนี่ยนอนห้องแอร์ก็นอนไม่ได้ รู้สึกว่าอยู่กับแมวเนี่ยที่บ้านเลี้ยงแมวประมาณ10ตัว อยู่บ้านไม่ได้เลยค่ะ หนักมากจนกระทั่ง หมอบอกว่า ให้เลิกกิจกรรมพวกว่ายน้ำเพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ไซนัสขั้นสุดท้ายขั้นรุนแรงสุด ก็คืออาจจะต้องฉีดยาในโพรงจมูก ก็จะหนักถึงกระทั่งขนาดนั้น
สวัสดีค่ะพลอยนะคะ เรืออากาศโทหญิงเพียงพลอยสมิสุตานนท์พลอยจบวิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชรับราชการในตำแหน่งนายทหารพยาบาลประจำหอผู้ป่วยหนักมา 4 ปี หลังจากนั้นเนี่ยพลอยก็ไปใช้ชีวิตเป็นพยาบาลนะคะโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็ไปทำงานต่างประเทศ ปัญหาสุขภาพที่พลอยพบนี่คือพลอยเป็นภูมิแพ้เป็นมาทั้งชีวิตค่ะไม่หาย เพราะอะไรคะ เพราะด้วยหน้าที่การงานของเรา เราอยู่กับคนป่วย เราอยู่กับเชื้อโรค เราอยู่กับเครื่องช่วยหายใจ คุณหมอว่าภูมิแพ้มีวิธีเดียวที่จะหาย คือคุณต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่คุณแพ้ เป็นไปไม่ได้ค่ะ ในเมื่อพลอยยังทำงานเป็นพยาบาลอยู่ 20 กว่าปีที่ผ่านมานี่ทุกข์ทรมานมากกับภูมิแพ้นะคะ หลังจากนั้นคือร่างกายพลอยไม่ไหวอายุมากขึ้นพลอยก็เลยตัดสินใจลาออกจากพยาบาล แล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัว ภูมิแพ้ก็ยังไม่หายค่ะ ยังเป็นมาตลอดเลยช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง พักผ่อนน้อยพลอยจะทรมานมากไอทีนี่ไอประมาณ100 วัน ต้องเรียกว่าไอ100 วันมันถึงจะหาย จนล่าสุดเนี่ยเพื่อนเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ เพื่อนได้แนะนำให้รู้จักกับเซอร์นิตินนะคะ ส่งข้อมูลมาให้พลอยอ่านพลอยอ่านแล้วพลอยก็เฉยๆนะไม่ได้สนใจอะไร จนวันหนึ่งเนี่ยพลอยป่วยมากพลอยไม่ไหวพลอยเปลี่ยนยาปฏิชีวนะมาถึง3ตัว เอาแบบชนิดรุนแรงแล้วตัวนี้ ถ้าตัวนี้กินไม่เอาไม่อยู่นะพลอยก็ไม่รู้จะไปกินอะไรแล้วพลอยก็เลยลองเข้ามาดู ซิว่าเซอร์นิตินเนี่ยมันคืออะไรนะคะ จนพลอยก็ได้เข้ามาเมื่อปลายปีที่แล้วเดือนธันวา ก็เลยลองเปิดใจนะคะ แล้วก็ลองรักษาสุขภาพด้วยเซอร์นิติน คุณเชื่อไหมคะมหัศจรรย์มันเกิดขึ้นจริงๆ ยาปฏิชีวนะที่ว่าแรงมากที่พลอยกินแล้วเอาไม่อยู่พลอยกินเซอร์นิติน4ตัว สีม่วง สีเขียวน้ำตาล wheatgrass ภายใน1สัปดาห์พลอยดีขึ้น ไข้ลดลง อาการไอที่ไอเรื้อรังมาประมาณ 2-3 เดือนหายไป หลังจากหายป่วยแล้วเนี่ยพลอยก็ยังดูแลสุขภาพด้วยเซอร์นิติน ถ้าไม่ดีจริงพลอยเป็นพยาบาลวิชาชีพพลอยคงไม่กล้ามาแนะนำจากการที่พลอยได้ศึกษาข้อมูลเชิงลึกของเซอร์นิตินพลอยมีความมั่นใจมาก เพราะ 6 ทวีป 50 ประเทศทั่วโลก ใช้เซอร์นิตินในการดูแลสุขภาพมายาวนานกว่า100 ปี ทุกๆท่านคะ เปิดใจศึกษาข้อมูลเซอร์นิติน และหันมาดูแลสุขภาพด้วยเซอร์นิติน สุขภาพดีจากภายในและมองเห็นจากภายนอก
สวัสดีค่ะ สุทัศนีศรีจักรนะคะ ตอนนี้อายุ 57 ปีค่ะ แล้วก็อาชีพรับราชการ เป็นคนที่เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เกิดเลย แล้วก็ไม่สามารถที่จะ รักษาให้หายได้ไปหาหมอไหนหมอไหนก็ไม่สามารถที่จะดีขึ้นนะคะ ทานยาหมอโรงพยาบาลเนี่ยกี่ครั้งกี่หนมันก็ไม่ได้เพราะว่าอาการที่เป็นคือแพ้ทั้งแพ้อากาศ แพ้อาหาร แพ้กลิ่น แพ้ฝุ่นควัน ทุกชนิด แล้วที่มันทรมานที่สุดคือเวลาที่เราแพ้เนี่ย เราหายใจไม่ออก แล้วก็เป็นปื้นตามเนื้ออ่อนตามตัว มันขึ้นที่หน้าที่ตาด้วย ซึ่งมันทรมานมากนะคะ เวลาเป็น พอเราไปหาหมอหมอก็ให้แค่ยาแก้แพ้มาทาน จนกระทั่ง อายุขนาดนี้แล้วเล่นกีฬาก็แล้ว ก็ไม่สามารถที่จะระงับอาการภูมิแพ้ได้ หมอก็บอกว่าอ่ะพอมีอาการปั๊บมาหาหมอ และหมอก็จะฉีดยาให้ยาไป จากการที่เราทานยาภูมิแพ้บ่อยๆเนี่ย มันทำให้ตัวบวมหน้าบวม และเหมือนกับคนอ้วนคือน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วได้พบกับคุณหมอเมตตา คุณหมอเมตตาชินบุตรนี่ท่านเป็นคนที่น่ารักมากเลย เราก็เลยเรียนรู้เรื่องของร่างกายเรื่องของเซอร์นิตินจากคุณหมอ หลังจากนั้นก็ทดลองทานค่ะ เดือนแรกยังไม่เป็นไร ทานเข้าไปเนี่ยอาการก็คือ สิ่งที่เราเป็นภูมิแพ้เนี่ยเราจะมีขี้ตาเต็มเลย3วันแรกแล้วตามตัวนี่จะคันมากนะคะ แต่อดทนเอา จนในที่สุดขึ้นวันที่4วันที่5อาการต่างๆอย่างเช่นเท้าบวมขาบวมอาการคันหายไปหมดเลยค่ะแล้วก็รู้สึกสบายตัวมาก แล้วตอนนี้ทานเซนิตินมาได้ ร่วม2ปีแล้วค่ะ เป็นที่น่ายินดีมากคืออาการภูมิแพ้หายไปมันทำให้ดิฉันมีความสุขมาก กับสุขภาพใหม่ที่ไม่ต้อง กังวลว่าเราจะแพ้อะไรอีกไหมเราจะนอนหลับไหมขาเราจะบวมมากไหม หรือว่าเราจะทาน อะไรไม่ได้
เมื่อก่อนนะคะอดีตป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะกับหอบหืดนะคะ อาการนี่เป็นตั้งแต่จำความได้เลยค่ะก็คือหมอก็จะให้แค่ยาแก้แพ้มาทีนี้อาการที่เป็นน่ะ ก็คือเวลาที่อากาศเปลี่ยนแปลงอะค่ะก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีน้ำมูกคัดจมูกหายใจไม่ออก เวลานอนน่ะนอนห้องแอร์ก็นอนไม่ได้รู้สึกว่าอยู่กับแมวเนี่ยที่บ้านเลี้ยงแมวประมาณ10ตัวอยู่บ้านไม่ได้เลยค่ะหนักมากจนกระทั่ง หมอบอกว่า ให้เลิกกิจกรรมพวกว่ายน้ำเพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ไซนัสขั้นสุดท้ายขั้นรุนแรงสุดก็คืออาจจะต้องฉีดยาในโพรงจมูกก็จะหนักถึงกระทั่งขนาดนั้นหลังจากนั้น2ปีนะคะ มันยังไม่พอค่ะไอ้โรคนี้มันพัฒนาตัว ขึ้นเป็นหอบหืด ก็คือหนักกว่าภูมิแพ้อีกทีนี้ก็คือนอนจากที่ว่าแค่พลิกตัวไปพลิกตัวมาเนี่ยให้น้ำมูกไปอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยก็สามารถรับได้เนี่ยกลายเป็นว่า นอนไม่ได้เลยเพราะว่าหายใจไม่ได้กินยาภูมิแพ้กับยาขยายหลอดลมมาเป็นเวลา10กว่าปีจนรู้สึกว่าตัวเองจะเป็นไตต้องมีพกไว้ตลอดไปหาหมอจนแบบว่ารู้สึกว่า อนาคตเนี่ยต้องเสียชีวิตเพราะว่าเป็นโรคไตแน่นอนคุณแม่บอกทนไม่ไหวแล้วที่เห็นลูกเป็นแบบนี้ทนไม่ไหวแล้วก็เห็นความทรมานของลูกแบบนี้นอนแอร์เหมือนคนอื่นไม่ได้กลับบ้านมาก็แมวเดินผ่านยังไม่ไหวเลยค่ะยังต้องจามจามจนกระทั่งใจเป็นหอบ หัวเราะนิดนึงเราดูอะไรตลกตลกนิดนึงเหมือนคนอื่นเขาก็ไม่ได้ หัวเราะก็เป็นหอบออกกำลังกายตอนเย็นเจอน้ำค้างหน่อยกลับมาก็เป็นหอบนอนไม่ได้เลยแม่ต้องหามส่งโรงพยาบาลเมื่อกลางคืนดึกมากประมาณตี 3ต้องบอกแม่หนูไม่ไหวแล้วหนูนอนไม่ได้แล้วหนูไม่ไหวแล้วหนูหายใจไม่ได้ ต้องคุยกับคุณแม่แบบนี้เลยต้องปลุกแกตอนกลางคืนเลยแม่ก็แบบรีบหามส่งโรงพยาบาลเลยตอนนั้น แม่ก็ไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆฟังว่าเราเป็นภูมิแพ้นะเราเป็นหอบอะไรเงี้ยทำงานก็ไม่ได้เลยอยู่ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมีปัญหาตลอดเขาก็เลยบอกว่ามีเซอร์นิตินน่ะ สนใจให้ลูกสาวเอาไปลองทานดูไหม เราก็ด้วยความตอนนั้นก็ไม่ได้เชื่อค่ะว่าอาหารเสริมหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยจะเข้ามาทำให้เราเนี่ยหายจากภูมิแพ้ได้เพราะรู้อยู่ว่าภูมิแพ้กับหอบไม่มีทางหายเราต้องดูแลตัวเองเท่านั้นแต่ว่า พอคุณแม่บอกว่าทานเถอะลูก นะ แม่ขอร้องเราก็เลยเอามาทานไปได้ประมาณ3วัน ไม่เคยมีอาการน้ำมูกไหล เหมือนคนที่ไม่ได้เป็นสามารถที่จะนอนได้อย่างปกติเหมือนคนปกติเหมือนคนทั่วไปเปิดแอร์นอนได้จากนั้น7วันคือสามารถที่จะอุ้มแมวขึ้นมาเล่นได้ โดยที่ไม่จามไม่มีน้ำมูก แล้วก็ไม่มีอาการหอบณปัจจุบันนี้ก็ทานเซอร์นิตินมาประมาณ3เดือนประมาณ3เดือนแล้วค่ะก็ยัง ไม่ได้ไปหาหมอแล้วก็ไม่ได้ทานยาหมออีกเลยยาแก้แพ้ยาแก้หอบปัจจุบันนะคะ หลังจากทานเซอร์นิตินเข้าไปเนี่ยก็ไม่เคยป่วยไม่เคยไปหาหมอไม่เคยนอนแล้วมีน้ำมูกไหลหรือว่าน้ำมูกตันจมูกหายใจไม่ออกหรือรวมถึงอาการหอบที่ว่าเป็นหนักๆก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยสามารถที่จะไปวิ่งได้ในเวลาตอนเย็นมีน้ำค้างแม้กระทั่งอากาศที่หนาวที่ผ่านมาที่ว่าหนาวสุดๆเนี่ยเราก็ยังอยู่ได้โดยที่ไม่มีผลกระทบ ใดๆกับเราเลย